สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับลุงจรชาวไร่ วันนี้ลุงจรจะพามา drift รถกันใน map drift รถที่ไม่มีชื่ออ้าวเฮ้ย แล้วเผื่อบางคนไปค้นหาแล้วมันจะค้นหาได้ไหม ก็พิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับผมเกม drift รถที่ไม่มีชื่อแล้วก็จะเจอเอง map นี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้น้องๆ เอฟ ซี เบิ่งว่ามันเป็นตะม่วนหลายบอน้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเสียงเสียงลุงจรชาวไร่เป็นอะไรเนี่ยเอาก็เสียงเสียงลุงจรก็จะหล่อแบบนี้นะเออห่วยยากอีหยังน้ำเสียงกูเลยเฮ้ย มาเดี๋ยวเรามาดูรถกันในเกมดีกว่าว่ามันมีรถอีหยังบ้าง spawn รถ spawn อ่าโอ้โห ดูรถแต่ละคันนี่มีแต่รถ drift สวยๆทั้งนั้นเลยลุงจรชอบแบบนี้ <laughs> มันคืองามหลายแถวว่าคือจะบอกว่าเราไม่สามารถเลือกขับได้ ทุกคันเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยมันจะมี ราคาที่เราต้องจ่ายไปอ่าดังนั้นเนี่ยเราควรจะเล่นรถคันแรกที่เรามีนั่นก็คือ Nissan Silvia เอส สิบสาม ต้องบอกว่าลุงจอนเนี่ยรถคันนี้กว่าจะได้มาลุงจอนเนี่ยคือให้ช่างเนี่ยไปทำ modify มาเนี่ยเสียตังค์ไปเยอะมากเลยตั้ง เก้าพันแปดร้อย ยูโรไม่ใช่ไม่ใช่ดอลลาร์ไม่ใช่ไทยนะแปดร้อยยูโรนะซึ่งมันค่าเงินมันสูงมากเลยอันจะจะมาว่าทำไมเมื่อไหร่จะขับก่อนเอายี่ดีกว่าเดี๋ยวลุงจอนจะขับให้เบิ่งว่ามันขับจังได้จังได้นะนี่ขึ้นรถไปแบบนี้ ก่อนอื่นเลยขอปิดเอ่อ ยู ไอ ไปก่อน จริงๆมันมีระบบอื่นด้วยเดี๋ยวเอาไว้รีวิวทีหลังแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลองขับเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจังได มาขับไปพร้อมกันเลย โอ้โหเสียงรถนี่คือแบบ บาดบาดผู้ขี่มากเลย <laughs> ไปสับหนึ่งไปลุงจอนเอ้ยเราขับให้ เอฟ ซี น้องๆหนูๆมันดูว่าลุงจอนเนี่ยจริงๆเนี่ย การ drift รถเนี่ยไม่ได้แพ้ใครเลย อันนี้อันนี้ค่อยใส่เกียร์อีกยังวะเหมือนว่าลุงจอนจะต้องเปิด ยู ไอ นะเพราะว่ามองเกียร์ไม่เห็น แล้วก็ต้องปรับการควบคุมปรับขอปรับเบรกมือก่อน มาปรับเบรกมือเรียบร้อยละ ไป โชว์คนดูไปหนึ่งที เออเอาหุย อือหือเป็นไงเฉียดเฉียดเฉียด เอ้ย เกมรถ drift รถที่ไม่มีชื่อว่ะ วันเราสับเกียร์สี่เลยเหรอเกียร์สี่มันตึงเกินไปนะเราต้องสับเกียร์ต่ำๆไว้ เพราะว่าการ drift รถเนี่ย ไม่ควรจะสับเกียร์สูงถ้าไม่ใช่ทางที่มันโค้งโค้งเยอะๆ แต่นี่โค้งมันไม่เยอะ โอ้โอ้ลุงจอนผิดพลาดด้านเทคนิคนิดนึงอะนะ โอ้โหโค้งนี้ยังไงยังไงโอ้โหเฉียดเฉียดเฉียดอีกแล้วเฉียดอีกแล้ว <laughs> อือหือ drift เก่งขนาดนี้ลุงจอนไปเป็นนัก drift เถอะพี่ <laughs> จริงๆบอกแล้วว่าลุงจอนเนี่ยแอบซ่อนฝีมือการ drift รถไว้นี่ไม่ไม่ได้บอกใครมาหลายปีแล้ว เวลาไป drift รถเนี่ยก็จะ ซ่อนชื่อไว้ตลอด ไม่ให้ใครรู้ว่าลุงจอนชาวไร่เนี่ยเป็นนัก drift ในตำนาน <laughs> ดึงเบรกมืออืมอืม ป้า drift เก่งปะดีเลยเจ้า เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดไรเฮ็ดหน้าหรอกเด้อพี่น้องเออเจอเออเออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนไปดูแผนที่อื่นกันบ้างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเอ่อเอาเป็นสนามเด็กเล่นล่องลอยฮะมันมีชื่อแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นไอ้ที่เรา drift อยู่ตอนนี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้แบบนี้แหละ เราจะไปเอ่อหลักสูตรเฮ้ยหลักสูตรว่ะ เอากดยังไงปึ๊บ อ่า วาร์ปมาละ ผมว่าผมทำเสียงดีๆดีกว่าว่ะห้าขวบมึง <laughs> โอ้ยอ๋อด่านคันไซ Time Attack นี่ว่ะเออด่านคันไซก็มาว่ะ ด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาถ้าใครที่เล่นเกม เอฟ อาร์ Legend ไหน spawn รถออกมาก่อนอุ้ยคนนี้คนนี้อะไรล่ะแบบนี้คนเล่นเยอะนะเนี่ยไม่ใช่แบบนี้สิแผนที่นี้ ไหนอะอ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้โห นึกว่าจะ spawn ออกมาไม่ได้ห้าขวบมึงเอ้ย ไปไปขึ้นเลย อ่าเบรกมืออ่าเหมือนว่าจะต้องปรับเบรกมือใหม่อีกรอบหนึ่ง มันจะเปลี่ยนไปเป็นตัว X ตลอดเลยผมต้องการให้มันเป็นลูกศร เพื่อความสะดวก ผมมุมกล้องออกอีกนิดนึงไป โอ้คันไซ Time Attack ว่ะเออไม่ใช่คันไซเออคันไซถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วคันไซ โอ้โห เขา drift กันลายนี้ไม่ใช่หรอ ไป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 ยิงยาวยิงยาวโค้งนี้ดึงเบรกมือ เออโอ้โหเซียนเหมือนเรียนมาครับ ตรงนี้ เออ เอาดิ เอาดิข้างหน้าครับข้างหน้าเป็นโค้งที่ ต้องบอกว่าเซียน drift ทั้งหลายเนี่ยเขานิยมทำกัน นั่นก็คือขับมาอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ครับโอ้โหเราทำเร็วเกิน โอ้เราเหวี่ยงรถไปเร็วเกิน ตรงนี้จริงๆเราวิ่งตรงมาเลย แบบนี้แล้วก็ โอ้โหเกมค้าง เกมค้างครับผมต้องออกเข้าใหม่ฮะเมื่อกี้ลุงจรชาวไร่เนี่ยเกมค้างนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวต้องมา spawn รถใหม่อีกรอบนึง กด spawn ปึ๊บ มายังคือมันขึ้นว่ารถเรามาแล้วแต่คือรถอยู่ไหนก่อน ฮัลโหลเอาเจ้าเฮ้ยรถอยู่ข้างบน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาเจ้าเอ้ยโอ้โห ก็นึกว่ามันจะพังซะละไปไปขึ้น ไหนไม่คอยเบิ่งดูมันเป็นยังไงเดี๋ยวรถคันเนี่ยฮะมันคือ spawn ยาก spawn เย็นแท้ ดึงเบรกมือ อือหือโคตรเซียนโคตรเซียนครับผมป้าเจ้าคือตึงฮักแท้พี่น้องเอ้ย อืมโอ้โห โอ้โอ้ สวยงาม ทับสี่ไปตรงนี้ ตรงนี้เขา เวียงซ้ายขวาปุ๊บ อุ้ยอุ้ยเกือบสวยเกือบสวยโอ้ย เกือบงามเลยเมื่อกี้นี่ แต่เมื่อกี้ผมผมผมใช้แรงเหวี่ยงรถน้อยเกินไป อืมนี่เกียร์สามอยู่เออ หักปุ๊บ หักกลับคืนชวบ เอ้ย กระตึงอยู่เด้อ ไปครับลุงจอนวันนี้ โอ้เฮ้ยตรงนี้ต้อง ทำให้รถมันตรงๆแบบนี้แล้วก็เวียงครับผม ดึงเบรกมือ เบรกมือไม่ได้ช่วยให้ท้ายรถมันสะบัดเลยชิบหายสรุปมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยเบรกมือในเกมเนี่ย ปกติดึงดึงเบรกมือท้ายรถมันต้องสะบัด ไม่ใช่เหรอฮะ หรือว่าอะไรยังไง หรือว่าลุงจอนเข้าใจผิดมาโดยตลอด ไม่น่าใช่มั้ง อ่าเดี๋ยวเราไปดู map นี้กันบ้างแล้วกัน map สายผลไม้ซึคุมะซึคุบะ <laughs> สายผลไม้ซึคุบะ อันนี้คือชื่อ map อ่า map นี้เนี่ยเป็น map ที่ drift ยากนะเนี่ยทำไปเล่นไป เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเอ่อมันทางค่อนข้างแบบจะหดทรหดอ่ะเพราะว่ามัน drift ลงเขาแบบนี้เป็นแบบที่ผมเคยเล่นไปใน Assetto Corsa เอ้ยลืมปรับลืมปรับเบรกมือ <laughs> ลืมปรับเบรกมือ เออเดี๋ยวกดเบรกมือหาเบรกมือไม่เจอไปปิดการควบคุม ไปครับทีนี้ ทับซีดึงเบรกมือ เออ drift ทางยาวเข้ามา โอ้โอ้เจอเฮ้ยคือรถมันลื่นนะฮะ ห้าขวบมึงเอ้ยว่าจะ drift ดีๆแล้ว โอ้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  มัน drift ยากแท้รถมันลื่นอ่ะ เหมือนว่ารถแบบ ยางไม่มีดอกยางอ่ะคือลื่นเกินอ่ะ โอ้ยมีคน drift ขึ้นมาว่ะโอ้ยโคตรตึงโคตรตึง เราก็จะ drift ลงไปเออเบิ้งข่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ รถไม่มีแรงดันรถไม่มีแรงดัน ดันไม่ดันไม่ไปเลยเมื่อกี้ เออดึงเบรกมืออือหือโค้งนี้ สวยงามถือว่าทำได้สวยดีเด้อ ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับ ไป ไปตรงนี้เบาหน่อยเบาหน่อยโค้งนี้ เพิ่มความเร็วไปเออ โอ้ย หน้ารถก็หักหลายคักโพด เอ้ยเอ้ยดึงหน้ารถคืนเออได้อยู่สับแค่สามไปแค่สี่ไป โอเคสวยงาม ดึงเบรกมือทางนี้เลย อืม อืมก็มาดิก็มาดิโอ้ตัวนี้เบาหน่อยดึงเบรกมือรอดึงเบรกมือรอเออเออเออเลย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 โอ้ my god เฮ้ยหาความเอ้ยรถกันมือนผุด อีกสักหน่อยนึง อีกสักหน่อยนึงไป ยาวไปโอ้แบบนี้ค่อนข้างจะขับรถได้ยากพอสมควรเลยนะ อืม ทางกระยาวขอกยาวในหาขวามึงนี่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหตรงนี้ทำได้ทำถือว่าทำได้ดีเกินคาดอะไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ผมสับเกียร์สองทำไมเนี่ย สับสามสับสามสับสามเออ โอ้โหโว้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  เฮ้ยคือแบบตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะ drift ได้ขนาดนี้เลยด้วยซ้ำนะเอาจริง ดึงเบรกมือ อืมเบรกตีนช่วย เบรกมือก็ต้องมาเบรกตีนก็ต้องมาพร้อมกันไม่งั้นรถมันจะถลายเข้าป่าตกเหวตายห่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไป <laughs> เป็นไงลุงจอนก็ drift ได้อยู่เด้อ โอ้โหโว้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 ตรงนี้โอ้ยเสียดไปนิดนึงหาขวมเอ้ยเกือบตายหาแล้ว ตรงนี้ยังไหนไปยังไหนโอ้ยดึงคืนดึงเบรกมือ อืมสับลงมาเกียร์สาม นี่เราใกล้ที่จะถึงเส้นไซหรือยังเนี่ย น่าจะใกล้แล้วแหละโว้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  อืมแต่ map เขาทำดีมากเลย เออ map เขาทำดีจริงนะจะว่าไปนะทุกคนเออกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดที่ชื่นชอบเกม drift รถอะนะ <laughs> เฮ้ยนี่ลงมาสุดแล้วนี่ สามร้อยหกสิบองศาชูเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนฮะใครที่อยากจะเล่นแบบนี้คือนี่ครับผมแบบนี้เลยฮะเกม drift ที่ไม่มีชื่อถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Untitled เอ่อ Untitled อะไรวะ Drift เกมอะไร something นี่แหละนะฮะผมลองเข้ามาเล่นได้นะก็ถือว่าเป็นเกม drift รถที่เราไม่ต้องมีฝีมือไม่ใช่ไม่ต้องมีรถแรงๆก็สามารถเข้ามา drift ได้เลยเพราะว่ามันมีรถที่พร้อม drift ให้ขับอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยแบบนี้อ่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ